ลองนึกภาพตามผมนะครับ ในห้องทำงานเล็กๆของอบตแห่งหนึ่ง หมึกปากกาหมด กระดาษ เอ สี่ กองสุดท้าย เจ้าหน้าที่ต้องพิมพ์หนังสือด่วนมาก แต่ของจะมาวันไหนก็ไม่รู้ เพราะเรื่องจัดซื้อยังอยู่บนโต๊ะใครสักคน ของแค่ไม่กี่พันไม่ถึงหมื่น แต่เอกสารหนาเป็นตั้ง ใช้เวลาเป็นอาทิตย์ จนหลายคนประชดว่า ซื้อปากกากล่องเดียวทำไมรู้สึกเหมือนสร้างตึกทั้งหลัง แล้ววันหนึ่งก็มีหนังสือราชการฉบับหนึ่งโผล่มา ชื่อสั้นๆ แต่สะเทือนทั้งประเทศ ว แปดศูนย์สี่ คนรักษาระเบียบอ่านแล้วโล่ง คนขี้เกียจอ่าน อาจได้เรื่อง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบทีละขั้น ทีละด่าน ว่าว แปดศูนย์สี่ คืออะไร ใช้ยังไงให้ไวและไม่ติดคุก ก่อนจะพูดถึง ว แปดศูนย์สี่ ต้องย้อนกลับไปดูพรบจัดซื้อจัดจ้าง สองห้าหกศูนย์ ซะก่อน ในกฎหมายใหญ่เล่มนี้มีประตูบานหนึ่งเขียนไว้ ว่าถ้าวงเงินเล็กน้อย หน่วยงานรัฐใช้วิธีเฉพาะเจาะจงได้ กฎกระทรวงกำหนดไว้ชัด ว่าวงเงินเล็กน้อยคือไม่เกิน ห้าแสน บาท แปลเป็นภาษาชาวบ้านคือ ซื้อของไม่เกิน ห้าแสน เราไม่จำเป็นต้องประมูลใหญ่ เปิดซองอลังการ ขอใช้วิธีเลือกเจ้าเดียวได้ถ้าเหตุผลมันครบ แต่ปัญหาคือ แม้จะเป็นวงเงินแค่ แปดพัน หนึ่งหมื่น หลายอบต หลายเทศบาลก็ยังเล่นใหญ่เหมือนสร้างถนนร้อยล้าน ตั้งคณะกรรมการทำหนังสือสืบราคาสามราย เซ็นวนไปวนมาอยู่ในแฟ้มเป็นอาทิตย์ ตรงนี้แหละครับ ที่ ว แปดศูนย์สี่ โผล่มาเป็นพระเอก หัวใจของ ว แปดศูนย์สี่ ว แปดศูนย์สี่ ไม่ได้บอกว่าให้ทำผิดกฎหมาย แต่บอกว่า ของต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท เราใช้ช่องในกฎหมายที่มีอยู่แล้ว แล้วลดขั้นตอนธุรการลงได้มาก ถ้าเรากล้ารับผิดชอบและทำให้โปร่งใส พูดง่ายๆคือ ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ยังอยู่ในกรอบวิธีเฉพาะเจาะจงตามพรบ แต่ไม่ต้องแบกภาระกระดาษเท่าของหลักแสนหลักล้าน เวลาเจ้าหน้าที่ได้ยินคำว่าลดขั้นตอน บางคนตาลุกวาว บางคนตัวสั่นกลัวสตง เรามาดูให้ชัดว่าว แปดศูนย์สี่ ปลดล็อกอะไร หนึ่ง ไม่ต้องตั้งคณะกรรมการตรวจรับสำหรับของเล็กน้อย เมื่อก่อน ซื้อเก้าอี้สิบตัว สองหมื่น บาท ก็ต้องทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับ มีประธาน มีกรรมการ สองถึงสาม คน นัดวันเวลามาตรวจรับ เซ็นชื่อกันให้ครบ ว แปดศูนย์สี่ บอกว่า ถ้าไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ไม่จำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการเต็มยศ ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ หรือผู้ใช้พัสดุ ลงชื่อรับของได้เลย แต่ไม่ได้แปลว่า ให้รับแบบลวกๆ ไม่ต้องดูงาน กลับกัน คนที่ลงชื่อแทนคณะกรรมการกำลังเอาคอของตัวเองไปผูกกับของชิ้นนั้นว่า ของครบตรงสเปค ใช้งานได้จริง เซ็นง่าย แต่รับผิดชอบก็หนักขึ้น สอง ไม่ต้องสืบราคา สาม เจ้าให้วุ่น ระบบเก่าที่เราคุ้นเคยคือ ต้องมีใบเสนอราคา สาม ราย มานั่งเทียบเลือกเจ้าเหมาะสม แต่ของบางอย่างในหมู่บ้านมันมีขายอยู่ร้านเดียวในอำเภอ ว 804 เข้าใจตรงนี้ จึงบอกไว้ว่า ถ้าไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ไม่ต้องตามหาใบเสนอราคา สาม เจ้าให้ได้ แต่ต้องยืนยันได้ว่าราคานั้น สมเหตุสมผลใกล้เคียงราคาตลาด วิธีพิสูจน์ก็ได้หลายแบบ เช่น ใบเสนอราคาร้านเดียว แต่มีแคตตาล็อก ภาพราคาหน้าร้าน ราคาจากเว็บไซต์ บันทึกไว้ในสำนวนว่า เคยซื้อของแบบนี้ในราคาใกล้เคียงกันมาก่อน กฎหมายไม่ได้ห้ามถูก แต่ห้ามแบบแพงผิดปกติ โดยไม่มีเหตุผล มาลองสมมุติเรื่องกันสักเรื่องนะครับ ที่อบตแห่งหนึ่ง หมึกปรินเตอร์หมด กระดาษหมด ถ้ารอทำเรื่องแบบระบบเก่า ประชาชนไม่ได้รับหนังสือ งานสะสมเป็นภูเขา เจ้าหน้าที่พัสดุชื่อพี่แม่ขณะเดียวกัน มันก็ทำให้หัวหน้าหน่วยงานต้องกล้ารับผิดชอบมากขึ้น เจ้าหน้าที่พัสดุ การเงิน ต้องเข้าใจกฎหมายมากขึ้น ทุกลายเซ็นบนกระดาษมีน้ำหนักมากกว่าเดิม กุญแจของว 804 อยู่ที่คำสองคำ คือ คล่องตัว คู่กับ รับผิดชอบ ถ้ามีแต่ความคล่องตัวแต่ไม่มีความรับผิดชอบ ก็จะกลายเป็นช่องให้โกงง่ายขึ้น แต่ถ้าเข้าใจกฎหมาย ใช้ให้ถูก จดบันทึกให้ครบ ทำงานโปร่งใส ของถึงเร็ว งานเดิน ประชาชนได้ประโยชน์ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องอยู่กับคำว่า ซื้อปากกากล่องเดียว ทำไมต้องรอสามอาทิตย์ แค่รู้จักใช้ว 804 ให้ถูกที่ถูกเวลา ถูกระเบียบ ก็เปลี่ยนคอขวดจัดซื้อให้กลายเป็นทางด่วนงานราชการได้จริง ๆ ครับ